สวัสดีครับ เอกล้อโตนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวไอตัว Steed สี่ร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทำทั้งคันนะครับ เป็นทะเบียนแท้นะครับ ก็โอนเป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อยนะอันนี้ จะมีล้อหน้านะครับ สิบหก ร้อยสามสิบ นะครับ ล้อหลัง สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็นกองแต่งคาบูเดียวนะครับ ท่อนะครับทรงโค้งนะครับ อันนี้จะเป็นดำทั้งคันนะครับ ลูกค้าสั่งเน้นมานะครับ ถังจะเป็นถังฝังไม้นะครับ อันนี้งานตีขึ้นนะครับ งานสร้างนะครับ อันนี้ บังโคลนเบาะนะครับ เบาะเป็นการสร้างใหม่นะครับ บังโคลนสองร้อยนะครับ อันนี้ยางสองร้อยสิบเจ็ดนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ โครง powder coat นะครับ โครงรถ powder coat อ่า พวกชุดใส่ไฟ คอยหัวเทียนอะไรพวกนี้จะเป็นของเก่าญี่ปุ่นหมดนะครับ อันนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ ครับโซ่ใหม่นะครับ อันนี้ แผ่นชาร์จเก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ ก็อาจจะเป็นฝาเครื่องจะเป็น powder coat นะครับ ส่วนตัวเสื้อครีบนี่จะเป็นการพ่นสี ทู เค นะครับ พักเท้าเป็น powder coat นะครับ สีทั้งหมดข้างนอกเป็นสี ทู เค นะครับ ดำเงานะครับ แลกเกอร์นกแก้วนะครับ อันนี้ แฮนด์จะเป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ อันนี้ ไม้จะเป็นไม้เดิมนะครับ ฝังไปในตัวถังนะครับ ฝาสองฝานะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ ประกับนะครับ อันนี้จะเป็น powder coat นะครับสองฝั่งนะครับ ปั๊มเบรกมือคลัตช์ได้เป็นของไม้นะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไฟเลี้ยว ติดอยู่กับไอตัวไฟเบรกไฟท้ายเลยนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้ครับ รวมๆครับก็ล้อจะเป็น powder coat นะครับ อันนี้ ลูกค้าเน้นดำทั้งคันมานะครับ ก็จะจัดการดำให้ครับ ครอบหม้อน้ำนะครับ อันนี้ ก็เป็น powder coat นะครับ ครอบโช้คหน้า ไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ บังโคลนหน้าครับ ก็ออกมา จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผม อันนี้ไปขับ test ขับ test มาแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ไฟไฟเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไอ้เล็กไอ้ตัว ไฟโชว์จะไม่มีนะครับ เราผมเลยต่อขึ้นมาใหม่อีกตัวนะครับ ไปเป็นไฟโชว์ไฟ เกียร์ว่างนะครับ อ่าสีเขียวจะเป็นเกียร์ว่างนะครับ พอเราใส่เกียร์หนึ่งสีเขียวจะดับนะครับ เดินเบาครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟหน้านะครับ สูงต่ำนะครับ ไฟเบรกนะครับ แต่ เรียบร้อยครับผม ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีควันไหลนะครับผมอันนี้เครื่องเราเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำครับไหลวนปกตินะครับพัดลมหม้อน้ำทำงานปกตินะครับอันนี้เช็คหมดแล้วทุกอย่างนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ